ถ้าใครเบื่อกับการที่จะต้องมาคอยลดราคาให้ลูกค้าเสมอ หรือว่าใครที่ลดราคาจนไม่เหลือกำไรแล้วนะคะ วันนี้ดวงมี 6 วิธีในการที่จะทำได้แทนการลดราคาให้ลูกค้า และถ้าใครยังไม่ได้ฟัง EP ก่อนหน้านี้นะคะ ลองไปฟังดูถึง 3 สาเหตุที่ทำไมเราถึงไม่ควรที่จะลดราคาให้ลูกค้านะคะ ถ้ามีความเข้าใจตรงกันแล้วก็มาดู EP นี้ต่อเลยถึงวิธีการ วิธีที่ 1 คือการที่ให้ลูกค้าตัด option ออกไป และที่เราเสนอสินค้าหรือบริการอะไรให้ลูกค้าเนี่ยเสนอเป็น full option ไปก่อนนะคะ แล้วถ้าลูกค้าบอกเราว่าขอส่วนลดหน่อยหรือว่าราคาแพงเกินเอา option บางอย่างที่คิดว่าลูกค้าน่าจะไม่ได้ใช้หรือไม่จำเป็นออกนะคะโดยการอาจจะบอกลูกค้าว่าตัวนี้นะคะมันเป็น full option ลูกค้าลองเลือกดูไหมคะว่าตัวไหนเนี่ยลูกค้าน่าจะไม่ได้ใช้หรือว่าไม่จำเป็นกับลูกค้าแล้วเดี๋ยวทำราคาให้ใหม่นะคะอันนี้คือ trick ข้อแรกนะคะ วิธีที่2นะคะ เวลาที่เราเสนออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เสนอเป็น 3 ระดับ เสนอเป็นระดับแบบพรีเมียมหรือว่าดีที่สุดตัว top แล้วก็ระดับตัวกลาง แล้วก็ตัวระดับธรรมดาตัวระดับปกตินะคะ ลองเสนอเป็น3 option นี้ แล้วถ้าลูกค้าเลือกเป็นระดับ top สุดพรีเมียมสุด แล้วลูกค้าขอลดราคาเนี่ยเราอาจจะพูดกับลูกค้าดีๆก็ได้นะคะว่าถ้าเกิดว่าตัว top หรือตัวพรีเมียมเนี่ยตอบโจทย์กับงบประมาณของลูกค้า ลูกค้าลองพิจารณาเป็นตัวดีธรรมดาตัวที่2นี้ไหมคะ เป็นการให้ลูกค้าปรับจากตัว top เป็นตัวกลางหรือตัวต่ำลงมานั่นเองนะคะ และเช่นเดิมเราไม่ได้พูดเรื่องของการให้ส่วนลดกับลูกค้า แต่ว่าเป็นการ acknowledge ลูกค้าว่าเราอาจจะเข้าใจว่างบของเขาอาจจะไม่พอ วิธีที่3นะคะ อันนี้คือวิธีที่เราเสนอเป็นสินค้าตัวอื่นไปเลย ถ้าลูกค้าสมมติว่าเข้ามาดูทีวี แล้วราคามันเกิน budget ของลูกค้า เราอาจจะบอกว่าพี่ลองพิจารณาเป็นเตาอบตัวนี้แทนไหมคะ ก็คือเป็นการ switch product ตัวอื่นไปเลยที่เรามองว่ามันอยู่ใน budget ของลูกค้า เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะลดราคาตัวสินค้าที่ลูกค้าเลือกอยู่ได้ วิธีการที่ 4 นะคะ อันนี้ส่วนตัวใช้บ่อยเพราะว่าดวงขายเป็น solution แล้วก็เป็น trading ที่บางครั้งแบรนด์ที่เรานำเข้ามาขายก็จะเหมือนกับเจ้าอื่นๆ เพราะฉะนั้นวิธีที่ 4 ก็คือการเสนอบริการบางอย่างแถมเข้าไปด้วยให้กับลูกค้า อย่างตัวบริการหลังการขายเรื่องของ maintenance service on site อย่างของดวงก็จะมีการเสนอเป็น maintenance free เข้าไปทุกๆ 3 เดือนเข้าไปตรวจเช็คให้ฟรีเลยอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นบริการเรื่องของ training อันนี้ก็จัดให้บ่อยเลย จะแถม training in-house on site ให้มูลค่า 20,000 บาทอะไรแบบนี้นะคะ วิธีที่ 5 อันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกัน ให้ของแถมเป็นของแถมที่มันเกี่ยวกับของที่เขาซื้อนั่นแหละ ของดวงเวลาทำ solution ที่เป็น warehouse ลูกค้าซื้อ mobile terminal ที่เป็นคอมพิวเตอร์ mobile ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะแถมเรื่องของฟิล์มกันรอย แถมเรื่องของสายคล้องคอ ลองหาดูว่า Product ของเรามันมีของอะไรที่มันจะมูลค่าไม่ได้เยอะมาก แต่เราแถมให้ลูกค้าแล้วลูกค้ามีความสะดวกขึ้นใช้งานใช้ของของเราได้นานขึ้น ลองจัดของแถมดูเนาะ แล้วก็วิธีที่ 6 วิธีนี้ถูกใจฝ่ายจัดซื้อนะคะ เรื่องของการจัดการเรื่องของ credit term ให้เป็นพิเศษ ถ้าลูกค้าขอส่วนลดเราอาจจะเลี่ยงโดยการแจ้งว่าเราสามารถที่จะเพิ่มเครดิตวันในการจ่ายให้ลูกค้าได้อย่างจาก 30 วันเป็น 45 วันเป็น 75 วัน และบางเจ้าที่ดวงมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยก็ลากยาวไปยัน 90 วันก็มี แล้วในองค์กรในส่วนของจัดซื้อเนี่ยเขาสามารถที่จะได้ผลงานแต่ราคาที่มันดีที่สุดนะคะ แต่ว่า credit term ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่ทางจัดซื้อเขาเอาเข้ามามอง แล้วก็เป็น performance ส่วนตัวของเขาไม่ใช่เฉพาะแค่ส่วนลด เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นกับลูกค้านะคะ อย่าคิดว่าลูกค้าต้องการแค่ส่วนลดเท่านั้น บางครั้งเนี่ย credit term ก็เป็นตัวชี้เป็นชี้ตายของการที่เราจะชนะโปรเจกต์นั้นเลย อันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะ ลูกค้ามองว่าเราให้เครดิตที่ดีกว่า หรือว่าอาจจะ add เรื่องของว่าเราสามารถที่จะส่งได้เร็วกว่าอีกเจ้าหนึ่งแบบนี้ค่ะ เพิ่มเข้ามา เห็นว่าทั้ง 6 วิธีเนี่ยบางทีเราเอามาใช้รวมกันได้หมดเลยนะคะ เรามีเครดิตที่ดีกว่านะคะ เรามีแถม service ตัวนี้ให้ เรามีแถม Product ตัวนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วเราก็มีแถม Training on Site ให้ลูกค้าด้วยนะคะ มูลค่ารวมๆกันเนี่ยเป็นแสนแล้วนะคะ คือเราไม่พูดถึงการลดราคาเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ 6 วิธีเจ๋งๆ ที่ดวงใช้ประจำเลยนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วลองมาทวนกันนิดนึงเนาะ วิธีที่ 1 คือการจัดเป็น full option แล้วก็ให้ลูกค้าเลือกออกเองว่าอะไรที่เขาไม่ต้องการ วิธีที่ 2 คือการเสนอเป็น3 level top ตัวกลางแล้วก็ตัวธรรมดานะคะ และถ้าเกิดลูกค้าขอลดราคาแล้วก็ปรับลดลงมาเป็นตัวกลางหรือตัวธรรมดาให้ลูกค้าแทน วิธีที่ 3 เสนอเป็น Product ตัวอื่นเลยที่มัน match กับ budget หรืองบประมาณที่ลูกค้ามีนั่นเองนะคะ แล้วก็วิธีที่ 4 ให้ของแถมเป็นบริการเสริมต่างๆ ไปแทน เรื่องของการให้ MA maintenance ลูกค้า บำรุงรักษาลูกค้า การให้ free training ลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะ แถมเข้าไป และวิธีที่ 5 คือการแถมเป็นของแถมเลยที่ลูกค้าใช้ได้ใน Product หลักที่เขาซื้อกับเรานะคะ แล้วก็วิธีสุดท้ายเรื่องของการจัดการ credit term ให้ลูกค้ามี credit term ที่นานขึ้น หรือการจ่ายเงินที่ช้าขึ้น การจ่ายแบบเป็นผ่อนชำระได้อะไรแบบนี้นะคะ ลอง add เสริมเข้าไป และทั้งหมดนี้คือ 6 ข้อในการที่เราจะทำได้โดยที่เราไม่ต้องลดราคานะ เกิดมีความคิดเห็นยังไง หรือมีคำถามอะไรส่งเข้ามาถามกันได้ใน inbox นะคะ เดี๋ยวดวงจะคอยอ่านแล้วก็คอยตอบให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ